สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญาพัฒน์ใจตรงดีนะคะ เลขที่ สามสิบสาม ห้อง ห้าทับสอง ค่ะ ครูผู้สอน อาจารย์ธนัชชัย หิรัญวัฒนวิรุณ วันนี้จะมานำเสนอบทที่ สิบเอ็ด ค่ะ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะคะ เป็นหัวข้อที่ สิบเอ็ดจุดสอง ค่ะ หลักฐานแสดงการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศบรรพกาลค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ อธิบายหลักฐานที่ใช้บ่งบอกการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกค่ะ หลักฐานแสดงการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศบรรพกาลคืออะไร บรรพกาลนะคะก็คือยุคในอดีตค่ะ เป็นยุคที่เกิดขึ้นเองนะคะ ในอดีตที่มีหลักฐานหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันค่ะ เป็นหลักฐานที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกค่ะ สิ่งที่พบในหลักฐานทางธรณีวิทยานะคะ ซึ่งนำมาใช้ในการคาดคะเนสภาพแวดล้อมบรรพกาลเพื่ออธิบายภูมิอากาศบรรพกาลค่ะ ตัวนี้นะคะจะเรียกว่าตัวบ่งชี้ค่ะ ตัวบ่งชี้ โดยนักวิทยาศาสตร์นะคะ จะวิเคราะห์ชนิดและปริมาณแก๊สที่อยู่ในฟองอากาศ โดยเฉพาะแก๊สเรือนกระจกค่ะ รวมทั้งองค์ประกอบของของอากาศนะคะ เช่นฝุ่น นี่ค่ะฝุ่นแล้วก็เถ้าภูเขาไฟ รวมถึงละอองเรนูด้วยค่ะ เว้าทะเลนะคะ เป็นธรณีสัณฐานที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเลค่ะ ระดับความสูงของเว้าทะเลขึ้นอยู่กับระดับน้ำทะเลในช่วงเวลาและยุคต่างๆค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่สูงประมาณ สามจุดสอง เมตรนะคะ เกิดไม่นานค่ะ เกิดไม่นานนะคะ เพราะว่าถูกกัดเซาะไปนิดเดียวค่ะ แต่บริเวณตรงนี้นะคะ เกิดนานแล้วค่ะ เพราะว่ากัดเซาะเข้าไปได้ลึกค่ะ อันนี้นะคะ เรียกว่าเว้าทะเลค่ะ เป็นร่องรอยของการกัดเซาะน้ำทะเลนะคะ ที่อยู่ริมชายฝั่งค่ะ อันนี้คือการหมุนเวียนออกซิเจนไอโซโทปในวัฏจักรน้ำนะคะ ก็คือการระเหยของน้ำทะเลค่ะ จะมีไอโซโทป โอ สิบหก และไอโซโทป โอ สิบแปด นะคะ ซึ่งเราจะพบ โอ สิบหก นะคะ มากที่สุดค่ะในอากาศค่ะ ส่วน โอ สิบแปด นะคะ จะพบในน้ำทะเลค่ะ แสดงว่าในอากาศนะคะ จะพบได้น้อยค่ะ ในสภาวะปกตินะคะ โอ สิบหก นะคะ จะระเหยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศค่ะ แต่ว่า โอ สิบแปด จะไม่ระเหยขึ้นไปนะคะ แล้ว โอ สิบหก ระเหยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศจะทำให้เกิดเป็นก้อนเมฆค่ะ ทำให้เกิดเป็นก้อนเมฆ แล้วทีนี้ก็จะตกลงมาเป็นฝนค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ ก็จะไหลลงไปในทะเลนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเป็นอัตราส่วนนะคะ ไอโซโทป โอ สิบหก นะคะ ต่อไอโซโทป โอ สิบแปด สมมติขึ้นมานะคะ สมมติเป็นไอโซโทป โอ สิบหก อะเท่ากับ สิบ และไอโซโทป โอ สิบแปด ต้องเท่ากับ ห้า ค่ะ มันจะเป็นครึ่งต่อครึ่ง ต่อมานะคะ อุณหภูมิอากาศลดลงค่ะ โอ สิบหก นะคะ ก็จะระเหยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศเหมือนเดิมค่ะ ส่วน โอ สิบแปด ก็ไม่ระเหยค่ะ แล้ว โอ สิบหก นะคะ จับตัวกันเป็นก้อนเมฆ พอลอย พอลอยไปตกที่พื้นทวีปนะคะ มันจะตกในรูปแบบของหิมะค่ะ ซึ่งหิมะนะคะ มันไม่ได้ไหลลงไปเหมือนน้ำค่ะ หิมะมันก็ตกมาสะสมบนพื้นทวีปค่ะ ดังนั้นนะคะ โอ สิบหก นะคะ จะมีมากบนพื้นทวีป